ดันเต้และเวอร์จิลกำลังจะหาไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟาร์ม Battle Pass นะครับนี่นะครับใครยังไม่ฟาร์มนะรีบไปฟาร์มเลยนะครับอัปเดตหน้าหายแล้วนะครับ Reset on อัปเดต6นะครับมีเขียนบอกนะซึ่งมันใกล้อัปเดตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน AFK ฟาร์ม Battle Pass กันครับผมก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย AFK ฟาร์มนะครับไม่ควรพลาดแอปนี้เลยครับ Red Finger เป็นแอปให้บริการ Cloud Phone นะครับเปิดเกม AFK ทิ้งไว้ใน Red Finger แล้วปิดแอปไปนั่งไถ TikTok หรือดูหนังได้ตามสบายเลยครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนเรามีมือถือแบบออนไลน์อีกเครื่องหนึ่งนะ Red Finger มีสเปคให้เราเลือกได้ 4 แพ็กเกจนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำ KVIP 30 วันเลยครับผมคุ้มๆฮะตกวันละแค่ 15 บาทเท่านั้นเองครับผมและที่สำคัญนะเราสามารถใช้ Red Finger ได้ทั้งบนคอมและมือถือไม่ว่าจะ iOS หรือ Android ก็ตามจะโหลดเป็นแอปหรือเข้าผ่านเบราว์เซอร์ได้หมดเลยสะดวกจัดๆลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับผมหลังจากที่เราโหลดแอป Red Finger แล้วก็ซื้อบริการอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเลยครับซึ่งผมมีอยู่ 2 อันนะครับก็คือเป็น VIP ธรรมดา KVIP เนาะในคลิปนี้ผมจะเข้าเป็น KVIP แล้วกันVIP ธรรมดาผมเคยลองแล้วนะครับก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ KVIP แรงกว่าเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับผมให้เรากดตรงรูปเฟืองนะครับแล้วก็กด root off นะครับปิดการ root เครื่องก่อนเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับในการ root เครื่องนะครับปิดไปก่อนเลยครับแล้วทีนี้ก็ค่อยกดเข้าไปครับอันนี้ถ้าใครแบบเพิ่งเข้าครั้งแรกก็เดี๋ยวทำตามผมได้เลยนะครับผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเราต้องไปปรับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าใน Roblox เนี่ยถ้าสังเกตนะครับคือมันจะมีบางเกมเว้ยอย่างเช่น Anime Ranger นะครับมันจะเป็นแนวตั้งซึ่งแก้ได้ครับแก้ได้เดี๋ยวผมสอนถ้าใครเล่น Anime Vanguards อย่างเดียวก็ไม่ต้องแก้ก็ได้แล้วแต่นะฮะอันนี้แล้วแต่โอเคและอีกแอปหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับ Auto Click Auto Click นี่จะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ดูนะโอเคมาสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็โหลดแอปอะไรเสร็จปุ๊บมาที่ setting ครับให้เราเข้า setting มาใช่ไหมไปที่ล่างสุดนะครับล่างสุดปุ๊บแล้วก็เลื่อนไปล่างสุดอีกรอบหนึ่งกดตรง build number นะครับกดเข้าไปรัวๆเลยครับกดไปปุ๊บจนมันเปิดไอ้ developer เสร็จปั๊บกดออกมาครับแล้วไปที่ System นะครับอันนี้ผมจะไปแบบไวๆเลยนะ Advanced นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Developer Option ครับเลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปครับเลื่อนลงมาจนเจอคำว่า
Smallest width.
เอาเป็นว่าเนี่ยไอ้320 dp เนี่ยเลื่อนลงมาจนเจอตรงนี้นะครับให้เราปรับเลยครับเอาสัก560อันนี้คุณผู้ชมต้องลองปรับเองนะว่าคุณผู้ชมสะดวกเท่าไหร่แต่ผมสะดวก560นะครับเพราะว่าผมเล่นในคอมผมรู้สึกประมาณเนี้ยมันกำลังดี แล้วผมออกเลย ออกเลยครับเห็นป่ะจอผมมันจะแบบ ตัวหนังสือไอ้พวกอะไรพวกนี้มันจะเล็กลงมันจะทำให้ผมสะดวกกับการใช้งานขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครเล่นมือถือเนี่ยเล่นในมือถืออาจจะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้แต่ผมก็แนะนำเท่านี้นะคือมันทำให้แบบเวลาเข้า Roblox เนี่ยมันบังคับเป็นแนวนอนเลยเว้ยเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนเลยเห็นไหมทีนี้เข้า auto click ครับ auto click นี่ก็คุณผู้ชมเอาตัวไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยอันนี้แล้วแต่นะฮะเราไม่บังคับกันตอนนี้ผมอยู่ใน Red Finger นะคุณผู้ชมก็คือผมเล่นผ่าน Red Finger เลยนะครับเพราะว่าเราจะ AFK ในนั้นนะก่อนอื่นเลยเรามาใส่ตัวกันก่อนก็ถ้าผมแนะนำก็คุณผู้ชมมีตัวไหนที่แบบเก่งที่สุดของคุณผู้ชมคุณผู้ชมใส่เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยตัวเก่งสุดของผมหรอจริงๆมันเอาตัวไหนก็ได้แหละมันไม่ fix อะไรขนาดนั้นหรอกผมใส่เซเบอร์แล้วกันอะยังไงเซเบอร์ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันอยู่ละ ใส่ไปตัวเดียวเลยครับตัวเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะแต่ถ้าใครใส่ Monarch ไปก็อาจจะเอาตัวไปเพิ่มก็ได้นะครับเอาตัวไม่ Monarch ไปด้วยอะไรเงี้ยจะได้แบบสแปมวางหลายๆตัวหน่อยหลักการของการฟาร์ม Battle Pass นะครับผมก็คือเราจะไปตีมอนเนี่ยเวลามันเกิดมันจะมีโอกาสเกิดมาพร้อมกับสัญลักษณ์ตัวนี้ครับเป็นรูปช็อกโกแลตเนาะก็คือเป็น Battle Pass ซีซั่นนี้เป็นรูปช็อกโกแลต มันเกิดมามีสัญลักษณ์อันนี้ก็คือมันจะได้เลเวล Battle Pass นะครับก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้น เราต้องไปด่านที่มอนมันเยอะที่สุด ยิ่งมอนเยอะยิ่งดีเราตีไปไหวอะไรยังไงก็ยิ่งดีแต่ทีนี้ว่า ยิ่งมอนเยอะยิ่งดีแต่ก็เราก็ต้องดูที่เลือดมันด้วยนะครับบางทีแบบมอนเยอะแต่เราตีไม่ตายมันก็ไม่คุ้มนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมแนะนำเลยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับเราไปที่อินนาเมกเลยครับผมอันเนี้ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแต่ถ้าใครจะฟาร์มบอสนะถ้าใครจะฟาร์มบอส Act 4นะครับ story Act 4เนี่ยบอสมันแบบว่ามันเรียกบอสเพิ่มได้เฮ้ยคลิปนี้เราไม่ได้ฟาร์มบอสเราฟาร์มพาร์ทไปที่อินเลยครับบางคนอย่าเพิ่งปิดนะมันมีเทคนิคอีกนะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวไม่ใช่เห็นแบบอ๋อไปลงอินเหรอโอเคเดี๋ยวไปลงเองดูให้จบดูให้จบอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จบแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยคลิปนี้อุตส่าห์มีสปอนเซอร์ดูช่วยกันดูให้จบหน่อยนานๆทีนะฮะมีสปอนเซอร์ก็ดูหน่อยแต่อันนี้ผมพูดแบบไม่อวยเลยนะถึงแม้แบบเขาจะสปอนเซอร์ก็จริงแต่ว่าผมลอง test เล่นแล้วนะครับผมลองมาประมาณคืน2คืนละไหนดูดิ เนี่ยผมได้มา7วันนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ5วันก็คือผมไป test มาวัน2วันละไม่มีปัญหาเลยมาครับ เริ่มแรกนะครับให้เรามาสักประมาณเนี่ยอยู่หลังๆเลยนะครับผมไกลๆหน่อยเอาสักโค้งนี้ก็ได้อ่ะอันนี้บ้านเราเห็นปะตรงนี้เป็นบ้านเราใช่ไหมโอเคครับให้เรามาตรงบ้านเลยนะครับขยับมายืนตรงบ้านหน่อย ให้จุดที่เราจะวางตัวอยู่ด้านขวาไว้ มันก็จะประมาณตรงนี้เนาะเดี๋ยวผม restart ก่อนผมลืมวางไอ้นี่โมตโมจุดแรกครับ มาถ้าใครจะไม่เปิดเสียงก็ปิดเสียงไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวแบบบางทีเราเข้าไปเช็คตัวเสียงกำลังลั่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อย่าลืมเนาะปรับทุกอย่างให้มันต่ำไว้ด้วยนะครับผม ปิดให้หมดฮะ อะไรไม่ใช้ปิดให้หมด auto click เปิดนะแล้วก็select unit อันนี้แนะนำให้ปิดไว้นะครับปิดไว้ก่อนแล้วก็ตรงนี้นะครับ graphic mode นะครับให้ปิดไปเลยครับไม่ใช่ปิดเปิดเป็น1ขีดพอนะครับต่ำสุดเพื่อจะได้แบบเปิดได้นานๆยาวๆนะครับโอเคเลข1อยู่ตรงนี้แล้วเนาะเลข2ครับกดที่ตัวครับอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเอาตัวออกมาก่อน ขยับไปที่ตัวเลข2นะ ต่อไปครับจุดพื้นที่เราจะวางนะครับเราก็วางแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปวางไหนไกลหรอกเนี่ยวางตรงตัวเราเนี่ยรอบๆตัวเรานี่เลยนะฮะ จุดที่4ก็ไปตรงนี้ครับกดวาง จุดที่5ครับ ให้เรามาที่พื้นอีกรอบหนึ่งครับก็คือตัวที่2ตัวที่2อย่าลืมนะตรงนี้เลข1แสดงว่าตรงนี้มันเป็นคำว่า no นะฮะก็อาจจะข้ามมาตรงนี้ก็ได้ก็กดวางครับ เราไม่ต้องไปกดที่ตัวอีกรอบหนึ่งนะไม่ต้องนะ มันไม่จำเป็นนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เซเบอร์มันวางได้3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไป3ตัวเลยครับอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็8ครับกดวาง พอวางครบ3ตัวแล้วปุ๊บปุ่มที่9ครับให้เรากดยกเลิกครับแค่นี้เองแล้วก็ลองเล่นไปก่อน เล่นเพื่อให้มันมาหน้านี้นะครับแล้วก็ขยับเลขทรงเลข2อะไรตรงนี้ให้ตรงปั๊บอีกเลขหนึ่งครับเลข10นี่ เราจะขยับเลข3ออกนะครับแล้วกดที่ saber ครับแล้วเลข3กลับมาไว้ที่เดิมเอาเลข10ไว้ตรงเลข3จากนั้นครับเลข11ครับกดอัพ saber ครับอัพตัวเดียวนะฮะ ส่วนในตัว5กับตัว7ตัวเนี้ยเราจะไม่อัพนะครับปล่อยไว้เลยครับเราอัพตัวเดียวพอเทคนิคก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเรารอกด replay อีกรอบนึง ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมปล่อยแตกก่อนเพื่อจะได้กด replay นะครับเรารอบแรกเราปล่อยแตกก่อนเลยนะครับผมจะได้กด replay อ๋อแล้วก็ถ้าใครแบบเล่นในคอมนี่อยากจะปรับให้มันแบบว่า UI เล็กกว่านี้หน่อยก็ ไปปรับได้เลยนะตรง DP อ่ะไปปรับขึ้นไป600อะไรก็ว่าไปนะครับส่วนใครรู้สึกว่ามันเล็กเกินนะครับมันวางปุ่มยากใครที่แบบใช้ในมือถือเนาะอาจจะเล็งปุ่มยากก็ไปปรับขยายใหญ่ขึ้นก็ได้แต่ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าสมมุติแบบมันใหญ่ได้แค่ไหนที่แบบว่ามันจะเป็นแนวตั้งอ่ะ คือไอ Anime Vanguard อ่ะมันไม่เป็นแนวตั้งนะนี้บอกก่อน Anime Vanguard เนี่ยคือดั้งเดิมมันก็เป็นแนวนอนนะครับแต่ว่ามันจะมีบางเกมที่มันแบบพอเข้าไปแล้วแม่งเป็นแนวตั้งอย่าง Anime Ranger X อย่างเงี้ยมันจะเป็นแนวตั้งถ้าสมมุติแบบตอนเดิมๆเราไม่ปรับเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ค่าที่ต่ำสุดที่ทำให้มันกลายเป็นแนวนอนเนี่ยคือเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะต้องไปลองกันเองส่วนถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะใครที่ปรับน้อยกว่าผมแล้ว Anime Ranger X เป็นแนวนอนก็คอมเมนต์บอกกับผมใต้คลิปได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีเทคนิคอะไรในการ AFK เนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมยินดีที่จะรับฟังนะครับเอาไปปรับใช้ได้นะครับเพราะว่าคนบางคนเนี่ย AFK เยอะกว่าผมแม่งรู้ดีกว่าผมอีกเยอะแยะ แต่อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมสั่งสมมาประมาณ100กว่าปีเนาะบางคนมาเล่น 200-300 ปีมันก็รู้ดีกว่าผมก็ ไปดูในคอมเมนต์กันได้อ่ะ ทีนี้อ่ะพอบ้านแตกแล้วปุ๊บสิ่งต่อมาครับกด replay ครับ retry เอาไว้สักมุมตรงนี้แหละเอากลางๆนี่แหละอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเช็คปุ่มดูเอาเรากด retry ไปหนึ่งทีเช็คปุ่มดูนะไม่มีอะไรผิดพลาด กดเล่นได้เลยครับ เรียบร้อย ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแบบทำไมผมถึงเอามาวางข้างหลังนะครับจริงๆเนี่ย ถ้าจะเอาให้ดีสุดๆเลยนะ วางแม่งแบบอย่างนี้เลยเว้ย วางติดหน้าบ้านเลยเนี่ย วางอย่างนี้เลยเนี่ย วางติดหน้าบ้านเลยครับ ถามว่าการวางข้างหลังเนี่ยมันดียังไงข้อดีของการวางข้างหลังก็คือ เวลาเราตีไม่ไหวเนี่ยมันจะได้ชนบ้านเลย ก็เข้าใจใช่ไหมคือเราไม่ได้ฟาร์มแบบไม่ได้มาเก็บไอเนี่ยไม่ได้มาเก็บ takedown ไงตีไม่ไหวก็ชนบ้านแตกไปเลยเพื่อเล่นตาใหม่ เนาะ แต่ถ้าใครแบบอยากเก็บ takedown ด้วยอย่างเช่น เดี๋ยวผมสมมุติว่าผมจะเก็บ takedown ด้วยนะ ผมทำให้ดูแล้วกัน สมมุติว่าผมจะเก็บ takedown ด้วย restart ก่อน ก็จะได้เปลี่ยนทีมนะฮะอ๋อตรงนี้เนี่ยพยายามหลบไอเปลี่ยนทีมนิดนึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะใส่เป็นสมมุติว่าผมจะทำทรงยินวูผมจะเก็บคิวทรงยินวูแล้วกัน ผมใส่เลยครับช่องที่2ปั๊บ สมมุติว่าผมมีทรงยินวูอยู่ผมก็บวกเพิ่มไปครับบวกเพิ่มไปปุ๊บ13 24เนี่ยผมก็มาวางงี้เลยครับเนี่ยผมจะวางข้างหน้าเลยนะแล้วก็ กดวางตรงนี้ใช่ปะ อ่ะโอเคก็อ่ะเนี่ย วางเรียงไปเลยอันเนี้ย คือถ้าเป็นตัวที่จะเก็บ takedown เราสามารถวางแบบ วางหน้าๆได้เลยนะฮะอ่ะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่16ต้องอยู่นี่ใช่ไหม16อยู่ตรงนี้17อยู่ตรงนี้18อยู่ตรงนี้อ่ะ19วาง ก็20 20กด cancel เรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะกดเล่นได้เลย ก็คือตัวที่จะเก็บ takedown ก็วางข้างหน้า ส่วนตัวหลังเป็นตัวเคลียร์อยู่แล้วนะครับไอตัวข้างหน้านี่ไม่ต้องอัพนะปล่อยมันตีเฉยๆธรรมดานี่แหละแล้วก็เช็คนิดนึงว่าตรงไหนมันมีผิดพลาดอะไรบ้างตรงนี้วางไม่ได้เห็นไหม มีจุดผิดพลาดนะครับตรงนี้วางไม่ได้ วางไม่ได้อาจจะขยับขึ้นไปหน่อยติดหินตรงเนี้ยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปได้กี่ wave นะครับผม ก็น่าจะอยู่สักประมาณ30 wave แหละได้เพชรด้วยแล้วก็ได้ฟาร์ม Battle Pass ด้วยนะ
I know you told your friend you're not okay.
โอเคตอนนี้มอนก็เริ่มจะทะลุมาแล้วนะครับใกล้จะชนบ้านละเริ่มจะเคลียร์แบบเคลียร์ไม่ค่อยทันละก็นี่แหละครับมันก็การฟาร์มก็จะมีประมาณนี้นะฮะยิ่งมอนเยอะยิ่งดีครับก็คือยิ่งมอนเยอะเรายิ่งมีโอกาสแบบได้ตีตัวที่มันแบบว่าได้ Battle Pass อะเนาะมันก็ยิ่งเยอะยิ่งดี เนี่ยได้ประมาณ wave 30ด้วยได้เพชร390ผมว่าโอเคเลยนะฮะจบที่ประมาณสัก30กว่า wave เนี่ยจริงๆถ้าจะให้ดีกว่านี้เอาแบบเขาเรียกอะไรนะแบบว่าเฟี้ยวๆกว่านี้ก็อาจจะขยับเซเบอร์มาอยู่สักแถวๆนี้นะครับก็อาจจะเดินออกมาหน่อยแถวๆเนี้ย นะแล้วก็ ให้เซเบอร์มันอยู่สักตรงเนี้ย เซเบอร์มันอยู่สักตรงเนี้ยกำลังเฟี้ยวเลยเนี่ยครับวิธีการฟาร์มก็มีประมาณนี้ได้มา30กว่า wave เนาะโอเคคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอให้ได้ดันเต้เวอร์จิลก่อนที่จะอัปเดตนะครับขอให้ทันนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับผมเลดฟิงเกอร์ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย